ส้มโอให้ผลผลิตเต็มที่อายุเท่าไหร่ครับ
7 ปีครับ 10 ปีให้ลูกร้อยลูกขึ้น
ต่อต้นต่อปี
ใช่ครับ ชีวภาพเนี่ยเราใช้สมุนไพรใกล้ตัว สมุนไพรในครัวเช่นกระเทียมพริกไทยพริกป่น กระเทียมพริกไทยพริกป่นกำจัดพวกเพลี้ย
เนี่ยฮะ
เปลือกมังคุดขมิ้น เปลือกมังคุดขมิ้นผงพะโล้กำจัดโรคพืช น้ำสับปะรดน้ำสับปะรดคั้นกำจัดไข่หนอนหนอนชอนใบ
ผล
ฉีดน้ำสับปะรดสะเดา น้ำสับปะรดสะเดาบวก ยาสูบ บวกบิวเวอเรียกำจัดได้ทั้ง ตัวอ่อนไข่แล้วตัวแม่ด้วย
หวานกรอบอร่อยค่ะ
เนื้อกุ้งใหญ่เห็นไหมฮะ แล้วก็เนื้อแข็ง ไม่แฉะน้ำ แต่ว่านุ่มกรอบเหมือนกับแตงกวา รสชาติหวานนำหน้าอมเปรี้ยวเล็กน้อยเมล็ดน้อยหรือไม่มีเลย นะครับอันนี้เป็นจุดเด่นปอกง่าย
ที่ซื้อขายขายยังไงฮะ
เราขายกิโล40 บาทการตลาดต้องพูดอย่างนี้ครับ ลูกค้าเนี่ย เป็นคน ชิมรสส้มโอแล้วก็บอกต่อๆกันไปเพราะฉะนั้นเราจะไม่มีการออกไปขาย มีแต่ลูกค้าเข้ามาซื้อข้างในสวน แล้วเราก็ให้ความเป็นธรรมว่าเดินทางเข้ามาเราจะไม่ลดราคาแต่เราจะใช้วิธีแถมเช่นซื้อ10 ลูกแถม2 ลูก หรือ20 ลูกแถม3 ลูกอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นการจูงใจอย่างหนึ่งแต่สรุปแล้วก็คือได้ส่วนลดซึ่งมากกว่าซื้อที่ตลาด